เขียนไหมป๊าป๊าดูหน่อยเร็ว
ดูเลยมาเก้าดูเลย
โอ้ยเก่งมาเก็บให้หมดเร็วนี่นี่ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลยนี่นี่นี่ มาเร็ว
สวยวะสีแดงวะสีแดงวะเก็บมาใส่หมดลูกไป
เก็บเลยเก็บไปเก็บเลยเก็บไปน้อง
จบวันนี้แล้วอ่ะ
โอ้ยเก่งเอาเข็นมาเข็นมา เข็นไปหน้าดีเข็นไปหน้าบึ้นบึ้น มันยังไม่หมดยังไม่หมด
เลยอย่างเลยอย่างเลย
อ้าว เก็บให้หมดเร็วเก็บให้หมดอึ๊บชึม นี่รถเข็นมาม่านี่ ไว้ช้อปปิ้งไว้ช้อปปิ้ง เออไว้ช้อปปิ้งไว้ช้อปปิ้ง
จบเนี่ยจบจบ
เก็บมาทางนี้เก็บมาทางนี้
ใส่เลยลูกใส่ลงไปเอาเข็นมา เข็นมาเข็นมา
มาเข็นมาหาป๊าป๊าเข็นมาหาป๊าป๊า ไม่ถอยหลังไม่ถอยหลัง เออมาหน้ามาหน้า
ข้างหน้า
บืน นี่ไปนอนด้วย ชอบไหมยิ้มหน่อย Jaylynn ถ้าชอบยิ้มหวานหน่อย
อืม